ตรงเต็นท์อ่ะ จัดไป ถือว่าฟาร์มได้อยู่เดี๋ยวฟาร์มในบ้านนั้นเอาละตรงนี้จะได้ไม่ต้องแย่งกัน นี่ตรงนี้ก็มีกล่องเฮ้ย what the fuck
Hostile locate.
มาช่วยหน่อยจ้า
Enemy UAV active.
หนีเข้าไปแล้ว แม่งตัวเป็นกระสืออีกแล้วอ่ะ เซ็งว่ะ ดูดิตัวเป็นกระสืออีกแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ยกูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย
Ended they day.
Warzone หรือเกมผีวะเนี่ย อุ้ย ได้ไหมเพื่อนสวย มันบั๊กครับ ผมเรียกมันว่ากระสือ เกมแม่งปวดหัว ดูดิแล้วกูจะดูรู้เรื่องว่าอย่างเงี้ย อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่ง โหมด rebirth เวลาเราฆ่าใครได้มันจะบอกตำแหน่งเพื่อนครับต้องหาต่อ เนี่ยขึ้นมาเคลียร์ข้างบน หายไปไหนแล้ววะ เอ้าหายจ้อยงง เฮ้ยกูไปเก็บปืนอะไรมาเนี่ยเฮ้ยไม่เอา มีคนซื้อของอยู่ร้านค้าเดี๋ยวไปฆ่าก่อน แม่งเอ้ย
Enemy UAV active.
Ha ha! I got you, homie!
ความเฟี้ยวเหรอ ในบ้านมีตัวหนึ่ง
One of your allies is back in the game.
อะไรวะเนี่ยบอท ดูรู้แล้วบื้ออย่างงี้
Ha ha! Ended they day.
ไปเอากล่องก่อนนะ ขอไปเอากล่องก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยซื้อ UAV ได้นะว่ะกด UAV ให้มัน
Our recon's overhead.
เอ้ยกูซื้อผิดโอ้โหชิบหายละ อะไรมีเงินชุบเพื่อนอยู่ ข้างล่างเต็มเลย เพื่อนสู้กับใครวะไทยแลนด์ เอ้ยต่อกันเฉยเลย เอากล่องก่อนค่อยว่ากันโชว์สักเพลงสดๆได้ไหมไม่ได้เอากีตาร์มาดิ
Resurgence window is about to close. You've got gas inbound. Safe zone relocated.
อะไรจ๊ะ สวย เฮ้ยลืมเปลี่ยน ทำอะไรเพื่อนกู
Enemy dropping into the AO.
ขอเกาะหน่อยครับไม่มีเกราะเล่นครับโหเพื่อนโดนกันเป็นผักเป็นปลาเลยวะ ไม่มีร้านค้าชิบหายละ
Grenade! Grenade!
อยู่ในบ้านตัวหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนยังเกิดได้อยู่โอเคสวย ขอก่อนหน่อยดิ สวย เฮ้ยขึ้นไปช่วยเพื่อนด่วนๆเลย ทางไหนวะ
Your allies is back in the game.
นี่ไงตรงนี้ไง ไม่มีร้านค้าแล้ววะ8 คน 4 ตี้ ทำไมสแกนไม่เจอใครเลยวะ อ๋อ อุ้ยโอ้โห เฮ้ยชิบหายกูตายแล้วเนี่ยกูตายแล้วเนี่ย
Got gas inbound. Safe zone relocated.
โดนแฟดทีเอ๋อเลยกู
Gas is closing in. Only 5 left. Resurgence is no longer available. Make your actions count.
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ อ้าวชนะเฉย เหมือนหัวไหมครับตอนเล่นเกมไม่เยอะก็ไม่นะ ชินแล้วเล่นมาตั้งแต่เล็กยันโต